สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็
มาอีกแล้วอ่ะ
เจอกันทุกทีก็ต้องแต่งหน้าแล้วนี่ สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้มีแบบไปแม่กับแม่อุ้ยแม่นี่ขวางมากเลยเดี๋ยวขออนุญาต เฮ้ยวันนี้แสงดีแต่ข้างนอกคุณร้อนแบบร้อนเหมือนนรกอะค่ะทุกคนจะบอก ร้อนสุดๆแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณแม่นะคะมาแต่งหน้าให้นะคะ นี่เดี๋ยวติดตาม Facebook ตรงนี้ได้เลยอ้าว
ตูม
<laughs> ตอนนี้กี่โมงนะ5 โมงแต่ว่าแดดข้างนอกเหมือนแบบ5 โมงเช้านี่คือ5 โมงเย็นรถบัสได้มาบังแดดของเรา วันนี้แม่จะแต่งหน้าแบบออกมาให้หนูในลุคแบบไหน
ก็วันนี้ลูกสาวใส่ชุดไทยก็จะแต่งให้สวยๆหวานๆฉ่ำๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าความหวานความฉ่ำที่แม่จะเนรมิตให้ในวันนี้เป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเราดู
เอากระป๋องมาเฮ็ดเป็นกองชุดกองท่อมเป็นคู่ฟ้าหมอเป็นเช กะเนืองและกะละมัง
จ้านาเสร็จแล้วสวยไหมคะนี่เนรมิตจากคุณแม่พิยดานะคะแม่อาร์ตของเราสวยมากวันนี้บอกเลยว่าหวานแบบน้ำตาลขึ้นมากแปลงโฉมแบบจากเมื่อกี้เป็นไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะเบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลังว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันจ้า ระหว่างรอเซตกองนะคะตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วจะบอกว่าหุยหน้ายังสวยอยู่เลยช่างเขาดีจริงๆนะคะแล้วนี่ค่ะ วันนี้มาแบบว่าชุดไทยๆผ้าลายไทยกับเครื่องประดับสวยๆผมสวยๆหน้าสวยจากคุณแม่เรานะคะ สวยมากไม่รู้จะพูดไงคือวันนี้สวยมากนะคะ เย้เลิกกองแล้วจ้าสำหรับนี้เสร็จแล้วนะคะนี่น้องเบียร์นะคะใครที่แบบกำลังตามหาช่างถ่ายภาพนิ่งภาพวิดีโอหรือว่าแม้กระทั่งโดรนต่างๆติดต่อน้องได้เลยเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะคะนี่น้องเบียร์แล้วก็คุณแม่อาร์ตค่ะช่างแต่งหน้ามือหนึ่งที่มีชื่อดังแล้วก็ฝีมือดีมากในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใช่ค่ะ
อีกท่านหนึ่ง ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อไปด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูคลิปเต็มนะคะว่าสิ่งที่ทำในวันนี้ออกกองในวันนี้เราไปทำอะไรมาขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย หมายเลข 29 ปวีณสุกรดูอ้วนฟ้าครึ้ม <laughs> ฟ้าครึ้มเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่กำเนิด เลยมีความภาคภูมิใจในศิลปะและวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมถึงการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย อยู่แบบพอเพียง สมถะ เป็นชีวิตที่สงบสุข ท่ามกลางเมืองมรดกโลก และด้วยความโชคดีของเรา ที่ได้รับมอบหมายให้ลงไปปฏิบัติงานในชุมชน ทำให้เราได้สัมผัสความเป็นอยู่ การประกอบอาชีพของคุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา ในชุมชน ทำให้เราเห็นคุณค่าในความรักในอาชีพ ของแต่ละชุมชน ทำให้เรามีความคิด อยากจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชน ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ส่งเสริมความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการรีวิวชุมชน หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่คนส่วนใหญ่อาจไม่รู้จัก ซึ่งการได้ลงพื้นที่แต่ละชุมชน นอกจากจะได้พบปะพูดคุยกับคนในชุมชนแล้ว ยังทำให้เราได้รับรู้ แนวคิด ทัศนคติ ความเป็นอยู่ ปัญหา และเรื่องอื่นๆ แต่ละชุมชนที่ต้องการ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณกำลังใจจากทุกคน ทุกหน่วยงาน ทั้งภาครัฐ และเอกชนที่ช่วย support ในหลาย ๆ เรื่อง รวมไปถึงกลุ่มแฟนนางงาม บ้านเมตตา แฟนนางงามแห่งประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้ฟ้าครึ้ม ได้พบกับเพื่อนใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหลาย ๆ เรื่อง บ้านนี้มากกว่าคำว่าเพื่อน คือคำว่าให้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด Endless Giving.